นี่คือร้านอาหารฟาร์มสุขนะคะ บนแม่วางนะทุกคน ที่ร้านอาหารนี้เขารับต้อนรับน้องหมาด้วยนะคะ เข้ามานั่งพักได้ มาทานอาหารได้ แต่ว่าก็ให้อยู่ในสายจูงกันนะทุกคน ดูแลความเรียบร้อยเรื่องอึเรื่องฉี่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากๆค่ะ นี่ พาเพลินกับชีโร่อยู่ตรงนู้น นี่ ร้านสวยเห็นไหมคะ เป็นร้านอาหารด้วยมีกาแฟ เขามีที่พักด้วยนะคะ ถัดไปอีกนิดนึง นี่ ฟาร์มสุขค่ะ เห็นไหม นี่ชีโร่กับพาเพลินอยู่นี่ นี่ พาเพลิน ชีโร่ นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมาก ริมถนนเลยนะคะ อันนี้อยู่บนแม่วางนะ นี่ค่ะ เห็นไหม โอเค อ้าว ยิ้มแป้นเลย ยิ้มแป้นเลย ฮะ เออ เอามาอยู่ตรงนี้ได้ดิ แม่ชอบกระบอง ไอ้เนี่ยแม่ชอบพญาไร้ใบ
เฮ้ยไม่ใช่อยู่ตรงนี้
มันมีน้องแมวลูก นั่งตรงนี้ หนูนั่งนี่ เออ เออ สวย สวย